ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ นี่ พบพ้อกันที่เก่าครับนะ มาเลี้ยงวัวครับมื้อนี้ตุ่มโฮมครับมื้อนี้ครับนะเพราะเขาว่ามันสิสองผ้าละครับนี่ นี่เนาะ ตุ่มโฮมเพราะว่า พอเตี้ยแม่ดอน แม่ก้อมก็ลงมาครับนะมาสุดครับตอนนี้แม่กลาง นะ SanMinifarm แม่ติ๊กครับนะ โอ้เนี่ยไปไกลๆว่ามันมีผ้าขาวทางพุ่นแล้วครับลุยแล้วครับพุ่น เอาเอายางนำไปเบิงเบิง คือกินเร็วแต่ทางนั้น อันนี้ฟ้าวแต่ทางนี้ ลุยแล้วว่าสัน เบาหวานขึ้นแล้ว
ขอมาอยู่เนี่ยขอมันหาเบิดแล้วเนี่ย
ฮะ
มันเนี่ยขอมาอยู่เนี่ย
แลกคอจังไดผู้แลกคอกะมิดซีรีแล้ว ไอ้เลยบ่
เขาคอยท่านเรียกบ่
กำลังฟักอยู่ ก้อยปลากับต้มปลาเด้อ ไปว่าเขาถามหาอยู่นะ บางหน่อยยังเหลืออยู่
ถามหากินเขากินมาถึงน้ำหางัวตัว
โอ้ย
ยางตกใจ
อันนี้มันก็เสียเงินในป่า
มันหัวกินหน่อย
เออผมไปไกลดอก ว่าเราบ่ค่อยย่างดอกแต่บ่มีหมู่
ทำหน้าผู้เดียวมันก็ มันยามเมื่อใดบุ
อืมมัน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 บ่มักหมู่
เบิ่งอันนี้โอ้ไทยเอาปลาแดงนี่
อืม กับเขาครับ
ไปเอาปลาแดกไปซะ
ปลาแดก
แบบนี้เฮ็ดเป็นบ่
ขี้ข้ากับปลาแดก
โอ้พุ่น
อีกปลาแดก
อีกปลาแดกตอน
อืม
อีกปลาแดกซ้ำลอกป้อน
อืม เอาแม่ติ๊ก
กันปลาแดกมันนอนกิน
แซ่บๆนำกัน
แม่ติ๊กหาฟืนเหมือนครับ ญาติน้ำท่วมฟืนครับ เอาไม่ก็ได้
เจ้าอีกเลย
พุ่น อันนั้นก็น้ำบ่ท่วมเฮ็ดหยังอยู่
มันยังไง
อยู่ว่าจังซั่น
ตั้งเฟื่องเพิ่นว่า
อิ่มแล้วบ่อยู่นี่
เขาเดี๋ยวเลยจะเป็นอยู่
หา
ไปครับเอาไปเบิ่งทางเฮากัน
คือบ่ไปถาม ปลาแหน่ไปถามยังอยากได้เฮ็ดหยังหลายแต่นี้
บ่ถือเด้อเนาะ ไปครับเฮากลับไปเบิ่ง ก้อยปลากันครับ คืนกลับครับไป บ่อนกินข้าวกินน้ำพุ่นละเฮา กลับมาง่วงอยู่คือเก่าครับนะทีมนี้อยู่แถวนี้ ลุยปลายนี่แถวเมกาเมกวามนะ เมดอนครับอยู่ในบริเวณนี้ครับนะ ส่วนพอเตี่ยนี่ลงบ่เขาหมู่มาครับนะท่านเห็นมาครับนะ ก็ถือว่าเป็นดอนสุดท้ายแล้วครับเนาะนี่จะสูงอยู่ครับนะ กว่าน้ำจะท่วมดอนนี่ก็คักอยู่ครับเนาะถ้าท่วมดอนนี่ก็ถือว่า บ่เลี้ยงทางอ่าปอมรู้ทาง ไปอีกฝั่งนะSanMinifarm ทางไห้ก็สิไปเลี้ยงบ่ได้ล่ะครับนะ นี่นี่สิเลี้ยงได้โดนอยู่ครับนะสูสีสะพานอยู่ครับนี่สูงแน่อยู่ ทางนี้นี่งัว มาไป ท่านเห็นสอดอยู่ครับนะ โอ้สอดมาแล้วพุ่น นี่ไปได้คู่ครับ พุ่นครับเสียงดังอยู่พุ่นคู่ ต่อพอซ้ายครับนะ SanMinifarm ของเมติกครับ บีขึ้นมาครับสุดคู่พุ่นละ อู้ฟังพุ่นครับนะ พุ่นครับนะ อัดกันมาแล้วพุ่นครับ เห็นบอกต่อฟางต่อลูกเขาโมมี่แล้วครับนะน้ำมาโจมาแล้ว เรียบร้อยครับเนี่ย พุ่น ลากไปหอดพุ่นแล้วครับน้ำ พุ่นตอนนี้ครับอยู่ดีบ่บาน อัดเขียดอยู่นี่เลย โมเมติกคว้างไว้โชคดีไปครับนะ พุ่น อยู่ฟังพุ่นแล้วครับ มันกินเข่าตะเกาอยู่พุ่นครับนะน้ำ ซัดเรียบร้อยครับมาโน่นนี่ครับโน่นนี่แท่นครับนะโน่นครับไม่ไม่กลางครับนะ พออ้วนแท่นปลาเขาอยู่นี่ก็ ต่อเขากับบ่มีแล้วครับน้ำเขามาแล้ว มานี่ เขามาแห้งแล้ว เอามาทางนี้คือเก่าครับนะ วันนี้เมนูหยังวันนี้ครับนะ
สูตรเก่าสูตรเก่า
อ่า
ที่ตัวบ่ได้มาเบิดบ่ที่ไข่
ฮะ
ตัวบ่ได้ โอ้ทำนี่ล่ะ
เหลืออยู่ เหลืออีกเยอะนะครับมันมีหมดงามแดงข่อยเลย
เบ็ดโนยักษ์เบ็ดพร้อมครับ
เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปเฮ็ดหยังไงไงขึ้นมาขังไว้พี่นี่นี่โน่นนี่
บ่ทันโลขึ้นมา เดี๋ยวจะสิลงไปอีกอยู่
นี่ครับ ตะไคร้ก็มีครับวันนี้ เครื่องปรุงพร้อม
มันสิเดือดด้วย
อุปกรณ์พร้อม
ครับ
อืม
มาแล้วครับมาแล้ว
มีดมีดเมี่ยงเราก็มี
เศร้าๆมันสิกินโตบ่เสีย
มาดันเรียบร้อยก้อยปลาก็พร้อม มดแดงอยู่ต้นกระโดนนั่นนะขี่เรือไปตรงนั้นน่ะ เป็นหังเป็นหังอยู่
เดี๋ยวสิตำบักพริกใส่หม้อแกงนะครับ
อืม อันนี้ก็จะ
ฉันไอ้ ตามมึงไป
เก็บงัวงามร้อยล้านกำลังเดินทางมาครับ
อันนี้ก็จะไปหา มดแดงครับนะ วันนี้ไม่ตามไปนะครับเนาะกลัวหล่นใส่น้ำครับนะ
มาเลยมาเลย บ่ใช่
<laughs> ไปไม่ได้ครับกลัวหล่นน้ำครับ มันบ่คุ้มกับน้ำล้นเลย อ่าไปไป เดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวตามไปครับ ฮะ เดี๋ยวเอาตังค์ไว้ก่อนครับ
เอาตังค์ไว้ก่อน อย่าอย่าให้ โตนน้ำนะครับ
กลัวมันโตนน้ำนี่ครับเนี่ย เสี่ยงมากเลยครับ ภารกิจตามหามดครับ ไว้เพิ่มเด้อใจเย็น
มาแล้วท่านมาแล้วหูหัว
ฮะ
หูหัววะ
ห้วยอ๋อไปด้วยไม่ได้ครับ เรือรั่วว่าสั้น
หัวมันหัวทั้งหัวสั่น
อืม ปฏิไปน้ำหาหมดแดงบ่ได้ไปครับ อ่ะกลับแล้วบัด
มันบริยา
บักนุ่นเด้เห็นหอยอยู่ไสนั่น บักนุ่นหอยอยู่นั่นนั่น
บ่มันหอยเนี่ยน่ะ
นี่หอยอยู่เทิงนี่
เดี๋ยวมันย่ำอันนั้นจะใช้ก็ได้ดอกมันย่ำห้องมันขัน
เอาคันมาโลด บรรยากาศนี่ครับ น้ำเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้เลี้ยหยังดอกครับงัวครับ ภารกิจตามล่าบ่ได้นี่อยู่ซื่อนี่ก็มีนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในห้างนึงเห็นบ่เนี่ยไปก็เห็นน่ะห้างนั่นแต่มันเอาบ่ได้ดอก อันนั้นพุ่มๆสูง
ว่าวันนี้เบิ่งไอ้ กูกระโดดมันก็ไปกูหวานคือจะได้ไหวนี่
สิได้อยู่นี่ใกล้ๆนี่ล่ะ มีอยู่ กูกระโดดนั่นก็กว่าสิมีหลายอยู่
โอ้ นู่นน้ำข้างนู้นเนาะ
อืม
ใกล้มาหยัง
มันบ่แซ่บเนาะ ภารกิจตามหามดครับนะไปแล้ว ผมว่าสิไปเอาอยู่พูนไกลๆมันครับ ใส่กล้วยปลานี่ก็มากินน้ำนี่ครับนะ หิวน้ำเสร็จแล้ว ลงรวด ไปกินจ้ะ ของทีครับมา
อืม
อันนี้ก็เตรียมเครื่องแกงครับ
มามาแม่นี่ที่อันนั้นอันอีไม้ลูกมันไป
ฮะ
แมนบ่แมนตัวนั้น แม่แม่น้อยๆบ่มันพอมัน
มันคือไล่ๆให้กัน
หลายๆนั่นเจ้าเห็นแม่น้อยๆนั่นบ่ แม่น้อยๆที่มามื้อนั้นที่มันมากิน ต้นน้อยๆแดงๆไหม นั่นแม่มัน
แม่มัน
อืม
แม่มันมาเรียกงัว
อืม
แม่ละแม่มัน
เอาแม่มันแม่มากินข้าวอยู่พุ่น
เห็นแต่งัวแม่มันมา
แม่มันกินข้าวอยู่พุ่น
เนาะคิดเลยบ่ได้นี่
ฮะ
กินข้าวก็ตำหุงอยู่พุ่น
โอ้
ฉีกปลาแดกใส่คลิปอยู่พุ่น
เอามักบักฮง
เออ
ตำบักหุ่งแล้วก็มี
โอ้ เออหาใบใหม่ไว้กันครับ
อืม
ยึดเข้าไปผมก็นาโดน
อืมครับดอนกับกวมครับ พ่อเตี้ย
ทำยังไงเบิดมือเนาะ
มันบ่มีหรอก ผักมันนี่ก็จะก้อยใส่ก้อยเอง
มันหลายอยู่เด้ล่ะ แบ่งใส่กันแล้วตัวนั้นก็หน่อไม้ครับ
ซ้ำหมดแล้วมันเน่า
มันแช่ถัง มันบ่ได้ขาย
เอาไว้แต่ใส่ต้มตัวสดอีกใส่ถุงเอาไว้แต่ใส่ก้อย
อืม อืม
คือมันเองเฮาเอาไว้แต่ใส่ต้ม
เอาเอา ปั่นรถมันได้ยามใด เฮ้ยให้รถจอดอยู่พุ่น อ่ะเบิ่งหน่อไม้นะครับทำแม่แดงครับนะ แม่แดงตลาดนัด
หน่อไม้มีแต่หน่อไม้ต้ม มันมีหน่อไม้แกง
หน่อไม้ต้นหน่อไม้ตื้อ
แกงก็ได้เบิดละ พอแล้วก็พับเป๊ะๆๆ
ทับแกงได้เหมือนกันครับเหมือนหวายครับ เฮ็ดได้เหมือนกันครับอยากแกงครับนะ แต่อันนี้ไม่ไม่อยากแกง อันนี้ไม่อยากแกงไม่อยากอะไรอยากขายครับ ไม่แดงเราหาขายครับนะทีมงานเราบ่อยู่ครับแม่เพียงบ่อยู่ เราต้องสายเดียวครับนะ
อย่าพลาดซ้ำก้อยตกน้ำเด้อหน่าเอ้ย
อืมโอ้ว่าแต่สาเบิ่งก้อยปลาสิได้กินบ่น้อมดแดงขึ้นไปไกลแท้ พูน เอาบรรยากาศซ้ำนี้ครับคืออยากคนว่ามีบังหน่อยมากมันคือว่า เอาหอมมาสมัยเพิ่นนะ ถ้าสิมาก้อยต้มปลาก็คือสิบ่สุกง่ายดอกคลิปเฮาก็สิซ้ำนี้สักกว่าล่ะครับเนาะ จังว่ากันอีกรอบครับสันมันครับนะ มันก็เอาบรรยากาศซ้ำนี้สักก่อนครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับสวัสดีครับ